ตำนานรักวัยรุ่นฟีฟาย
วิธีง้อที่ดีที่สุด
สรุปจะให้ดูหำไหม
ให้ดู
โอเค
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 ดีกันไหม
ให้ดูก่อนถึงจะดี
อ่า โอเค
โอเค
แต่ต้องดูสองคนนะ
หืม
นี่คือความน่ารักที่มาจากพรหมลิขิต นี่คือเส้นทางรักของทั้งคู่ เด็กผู้หญิงวัย 15 ปี ผิวคล้ำ เธอกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในโรงเรียนประจำอำเภอของจังหวัดหนึ่งทางอีสานใต้ เกรดเฉลี่ยของเธออยู่ในระดับกลาง เธอไม่ถนัดวิชาอะไรเลย โดยเฉพาะภาษาอังกฤษ เธอไว้ผมทรงติ่งหูตามระเบียบโรงเรียน โดยผมของเธอมีความหยักโศกเล็กน้อยในระหว่างที่ยิ้มด้วยความเขินจากความน่ารักของตัวละครผู้ชายที่นับถือกันเป็นคู่รักภายในเกม ใบหน้าของเธอนั้นมีความมันบนใบหน้า 65% จากความร้อนอบอ้าวภายในบ้าน ขณะที่ผนังปูนเปลือยกำลังคลายความร้อนจากการสัมผัสแดดมาทั้งวัน เธอมีน้ำหนักประมาณ 32 กิโลกรัม สูง 157 เซนติเมตร ใส่เสื้ออภิชาติฟาร์ม รุ่นสีเขียวยอดนิยม ที่ซื้อจากช็อปตลาดนัด มีราคาถูกกว่าซื้อจากช็อป Official ถึง 3 เท่า เพราะนั่นคืออภิชาติฟาร์มก๊อปกางเกงลายทางสีแดงสลับขาวทรงกางเกงเจเจ เธอนั่งบังคับตัวละครจากโทรศัพท์เรดมี่ตัวต่ำสุดสีฟ้า ติดฟิล์มกันรอยแบบกันเสื่อมที่ตอนนี้เครื่องมีอุณหภูมิกว่า 70 องศา จากการที่เล่นไปชาร์จไป เพราะใช้สายชาร์จ Type C แจ็คเซินเจิ้นชั้นจันทาน ที่หลอกขายในแอป TikTok แถมพร้อมกับอะแดปเตอร์แจ็คที่เปลือกนอกดูดี แต่ข้างในใส่หินถ่วงไว้ เพื่อเพิ่มน้ำหนักให้ดูเหมือนเป็นของมีราคา โดยการยิง ad บอกว่าได้สายมาในราคา 29 บาท แต่เพราะเธอซื้อช้าเลยได้ในราคา 69 บาท เสียงอีแม่ตะโกนด่าแทรกขึ้นมาว่า เป็นหยังบ่ไปกวาดเฮียน มันสิค่ำแล้ว สูสิบอกกินข้าวบ่ คือมายิ้มน้อยยิ้มใหญ่ มึงคุยกับผู้บ่าวบ่ โอ้ย อีหีเคียว ทำให้เธอต้องบอกพ่อหนุ่มคู่รักหน้าเกาหลีของเธอ ที่นับถือกันเป็นแฟนกันในเกมว่า เจอกันตอนมืดๆนะ ออนแล้วจะทักไปตัดภาพมาที่พ่อหนุ่มคู่รักหน้าเกาหลีในเกมของเธอ เขาก็กดออกจากเกมด้วยเช่นกัน เพราะคนที่เขารักนั้นได้ออกไปแล้ว มันก็คงไม่มีเหตุผลใดที่จะต้องอยู่ในเกมอีกต่อไป เขาปิดแอป Freefire ในโทรศัพท์ Apple iPhone 8 Plus ที่ได้มาจากการขาย ID Freefire ที่รับซื้อต่อจากเด็กที่ร้อนเงินมาขายอีกที โดยการบวกกำไรเข้าไป 40% แล้วสลับไปเปิดแอป YouTube ซึ่งไม่มีโฆษณาคั่น เพราะเป็นพรีเมียม เพราะเขาใช้อีเมลสมัครใหม่ไปซื้อพรีเมียมจากร้านหาบ้าน YouTube ที่โพสต์หาลูกค้าในกลุ่ม Freedom Area TH ด้วยราคา 69 บาท แบบต่อเมล เขาเปิดไปที่ประวัติการค้นหาแล้วหาคลิปมาลีสวยมาก AKA ลูกอีแหม่ม เพื่อกดเล่นหวังเปิดเป็นเพื่อนแก้เหงา ไม่ได้คุยกับแฟนแต่ก็ยังมีพี่ตา AKA มาลีสวยมาก AKA ลูกอีแหม่ม อยู่เป็นเพื่อน เขาดูแทบทุกคลิปของพี่ตา AKA มาลีสวยมาก AKA ลูกอีแหม่มแต่ช่วง 2-3 วันนี้จะไม่ค่อยได้ดู เพราะต้องคาสายกับคนรักของเขาที่ถึงแม้จะยังไม่เคยพบกัน แต่เขาก็รู้สึกผูกพันกับเธออย่างน่าประหลาดใจ เธอบอกว่าให้คุยกันครบ 7 วันก่อนถึงจะเปิดกล้องให้ดูหน้ากัน หลังจากนั้นเขาก็เปิดลำโพงมาฮอคินบรันที่อีแม่ส่งมาให้จากบ่อวิน มันเป็นของขวัญที่เขาชอบมากที่สุด เพราะลำโพงมาฮอคินบรันมันเป็นสัญลักษณ์ของความเท่ดุดัน ที่ใครก็ตามที่ได้ครอบครองมัน แปลว่าพวกเขานั้นแทบจะยืนอยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร ถ้าสตอรี่ใน Facebook ของเขามี100 โพสต์ เขาถ่ายติดลำโพงมาฮอคินบรันไปแล้ว 80 โพสต์ เสียง AI ของลำโพงมาฮอคินบรันดังขึ้น เป็นเสียงของผู้หญิงพูดด้วยสำเนียง Chinese British ว่า The Bluetooth device X ready to pair ซึ่งมันเป็นสัญญาณเริ่มต้นแล้วว่า ความเท่ที่จะถูกขับออกมาจากลำโพงมาฮอคินบรัน มันพร้อมจะให้ชาวบ้านข้างเคียงได้ยินถึงความดิบเถื่อนดุดัน แต่เท่ของมาฮอคินบรัน แม้พวกชาวบ้านจะไม่มีอย่างเขา แต่เขาก็พร้อมแล้วที่จะเผื่อแผ่มันให้กับบ้านข้างเคียง แถมเป็นเสียงที่ไม่มีโฆษณาใดๆมาคั่น เพราะเขาใช้ YouTube Premium แบบหารบ้านเดือนละ 69 บาทโว้ยเขาวางโทรศัพท์ Apple iPhone 8 Plus 64 GB สี Pink Gold ใส่เคส UAG งานเทียบแท้ สั่งซื้อจาก Shopee ราคา 49 บาท เพราะขายโลสต็อกไว้บนลำโพงมาฮอคินบรัน แล้วยืนจ้องมองดูมันโดยที่นึกอยู่ในใจว่า มือ และลุกขึ้นไปที่ Honda Wave แต่งทรงเชง แต่ไม่เชงมากที่จอดอยู่ข้างๆที่นอน เขาหันหน้าไปดูตัวเองในกระจกที่แปะอยู่ข้างผนัง ผมทรงทูบล็อกที่ตัดนั้นขับความเข้มของโหนกกรามที่ยกสูงให้เด่นชัด แม้ว่าจะสูงกว่าจมูกของเขาที่ดูแบนกว่านิดหน่อย แต่มันก็รับกับปากทรงหนาๆที่มีหนวดล้อมแหลมขึ้นอยู่รอบริมฝีปาก ซึ่งแม้แม่ใหญ่จะบอกว่ามึงไปโกนออกแน่มันขี้ห้ายเขาก็ไม่สนใจ เพราะนี่มันคือตัวตนของเขา โดยไม่สนเสียงแม่ใหญ่ที่มักจะพูดเสมอตอนที่บอกอะไรเขาแล้วไม่ทำว่า กูสิโทไปบอกแม่มึง เขาล้วงมือหยิบกุญแจรถในกระเป๋าเสื้อช็อปของวิทไลแขวนไว้กับราวไม้ไผ่ตรง DIY ที่เขาทำเองเพื่อใช้แขวนเสื้อวินเทจที่ F จากแอป TikTok เอาไว้ถ่ายคลิปสั้นๆติดรถทรงเชงที่จอดอยู่ข้างกันลงสตอรี่เพื่อประกาศให้โลกรู้ว่าข้าก็มีสไตล์เหมือนกัน เอามาเปิดใต้เบาะเพื่อหยิบผ้าชามัวที่สั่งมาจาก TikTok มาลูบไล้รถสุดที่รัก ที่ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้แต่งเต็มอะไร มีอะไรไม่แพง แต่เขาก็รักมันมาก เพราะอีแม่ดาวให้เขาเป็นของขวัญให้เขาขับไปเรียนที่วิทยาลัย เขาไม่สนคำขู่ของแม่ใหญ่ที่บอกจะฟ้องแม่เขาที่เอารถเข้ามาจอดในห้องนอนและสตาร์ทเครื่อง ก็คนมันรักแม่ใหญ่จะให้ทำยังไง ทันทีที่เขาสตาร์ทเครื่อง เหมือนมาตามนัด เสียงแม่ใหญ่ตะโกนเข้ามา โอ้ยมึงเป็นหยังบอกเข็นออกไปนอกเฮียงจังติดเคี้ยง บักซั่ว เขาบิดคันเร่งเพื่อกลบเสียง เขาไม่สนเสียงใดๆ เพราะรู้ว่าแม่ใหญ่ก็ทำได้แค่นั้น จริงๆเขารักแม่ใหญ่มากเช่นกันเพราะตั้งแต่แม่ไปทำงานที่ปลวกแดงตอนที่เขาอยู่ป.2 เขาก็ได้แม่ใหญ่คอยป้อนข้าวป้อนน้ำอยู่เสมอช่วงแรกที่แม่ไปแม่ใหญ่ใช้เงินผู้สูงอายุเลี้ยงเขาตามยถากรรมจนแม่ได้ผัวคนปัจจุบันถึงได้มีเงินส่งมาให้มากขึ้นถึงได้มีเงินออกรถให้เขาได้จริงๆเขาก็นึกอยากที่จะให้แม่เอาผัวฝรั่งเพราะจะได้มีเงินมาสร้างบ้านใหม่ให้ใหญ่ๆไปเลยแต่แม่เคยบอกว่าพ่อคนปัจจุบันไม่ยอมเลิกและแม่ก็สงสารน้องๆของเขาด้วยเพราะพ่อคนปัจจุบันไม่รังเกียจน้องๆของเขาเลยมันจะมีผู้ชายสักกี่คนกันที่อยู่กับเด็ก4คนได้ทั้งๆที่ไม่ใช่ลูกของตัวเอง แม่เคยที่จะส่งน้องๆทั้ง4คนมาอยู่กับเขาและแม่ใหญ่แต่แม่ใหญ่ด่าไปเพราะเลี้ยงไม่ไหวแล้วเขาเคยได้ยินแม่ใหญ่ด่าแม่เขาแรงๆว่าอีหีเคียวเป็นอย่างมึงบ่ทำหมันซี่กับไผก็ออกลูกสุคนเอาไปโผดโลดกูบ่เลี้ยงแล้ว แต่ช่างเถอะเขาคิดเพราะนั่นมันคือเรื่องของผู้ใหญ่ สิ่งที่เขาจะทำต่อจากนี้ก็คือเช็ดรถให้เลี่ยมแล้วถ่ายรูปลงสตอรี่สักรูปเผื่อมีสาวที่ไหนทักมาเพราะความเท่ของเขาเพราะตอนนี้เขายังไม่ได้ให้ Facebook กับที่รักไปซะหน่อยยังไม่มีใครมาคุมเช็ดรถไปฟังพี่ตะ AKA มาลีสวยมาก AKA ลูกอีแหม่มไป รอที่รักของเขามาดีกว่า